สวัสดีครับ ผมสหายอินทรชิต วันนี้ก็ได้เข้ามาชมหน้างานนะครับ ที่ไร่อินทรชิตสาม โครงการขุนเขาล้อมทะเล โครงการที่ดินจัดสรรที่มีทะเลสาบขนาดใหญ่มากที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรี สืบเนื่องจากช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเดือนกันยาพายุฝนเนี่ยก็จะเข้ามาหลายระลอกเลยนะครับ พื้นดินที่เรากะว่าจะปลูกหญ้าให้เขียวขจีนะครับ มันก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็เละเทะเลยเป็นดินนานะครับเละเทะแบบนี้เลยอย่างสภาพที่เห็นนะครับ ผมก็ได้สั่งการให้ทีมงานนะครับ ปรับเปลี่ยนแผนนะครับ จากที่จะต้องมาปรับพื้นที่แล้วก็ขุดทะเลสาบให้แล้วเสร็จนะครับ ซึ่งตอนนี้ทะเลสาบของเราก็ ขุดไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทะเลสาบของเราจะเป็นทะเลสาบที่กว้างใหญ่มากที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มีความกว้างมากกว่า หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็มีความยาว เกือบหนึ่งกิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จนถึงแนวชายเขานะครับ ก็จะเลาะเลี้ยวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีความกว้างมากนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เบิกขอบซ้ายขวาของทะเลนะครับ เนื่องจากพายุเข้านะครับ รถสิบล้อ รถเครื่องจักรเนี่ยเราทำงานได้อย่างเยอะแยะมากนะครับ ก็พักเอาไว้ก่อนนะครับ ไปขุดปรับหน้าดินแทนนะครับ อย่างฝั่งตรงข้ามนะครับด้านทิศตะวันออกนะครับ วันสองวันที่ผ่านมาก็เลยให้ทีมงานนำต้นไม้ล้อมเข้ามาปลูกนะครับ ช่วงนี้ก็จะนำไม้ล้อมเข้ามาทุกๆวันเลยนะครับ วันหนึ่งก็หลายคันรถนะครับ ที่นำเข้ามาก็หลายร้อยต้นแล้วนะครับ ต้นไม้หลักๆที่นำมาลงในชุดแรกเนี่ยจะเป็นต้น ตะเบนะครับ หรือต้นเหลืองปิยธรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันยังไม่ได้แต่งฟอร์มนะครับ บางต้นก็จะมีใบบ้าง บางต้นก็มีเป็นตอๆอย่างนี้นะครับ ก็นำมาหลายร้อยต้นแล้วนะครับ ไซส์ก็ประมาณ แปดเก้า นิ้วนะครับ และวันนี้ก็ได้นำต้นไม้ชุดใหม่เข้ามาลงนะครับ ที่จะทำให้กับลูกค้านะครับ จะมีต้นอะไรบ้างไปชมกันครับ อ่านะครับต้นต้นตะเบนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นประดู่ เป็นประดู่ป่านะครับ ต้นนี้ก็ไซส์ประมาณสักหน้าหน้าเก้านะครับ ต้นนี้หน้าเก้าส่วนต้นนี้จะเป็นหน้าประมาณหน้ายี่สิบนะครับสำหรับต้นประดู่ป่านะครับ อ่าถัดมาก็จะเป็นต้นเป็ดฝรั่งนะครับ ต้นเป็ดฝรั่งตัวนี้นะครับ ต้นต้นตัวนี้เสียดายมากนะครับ เพราะตอนเราไปซื้อเนี่ยจะมีกิ่งฟอร์มยาวมากเลย ยาวแบบสวยงามนะครับ เป็ดฝรั่ง แต่มัน มันยังไงอะมันหัก พอมันหักไปสองกิ่งเนี่ย ผมก็เลยดูแล้วว่ามันไม่สวยแล้ว ก็เลยสั่งให้คนงานน่ะตัดออกให้หมดเลย เดี๋ยวรอมันแตกใหม่อาจจะช้าหน่อยแต่สวยแน่นอนครับ ต้นต่อมาก็จะเป็นต้นโอ๊กนะครับ silver oak นะครับต้นนี้เลย ก็รูดใบออกนะครับ เพราะเราขุดสดนะครับพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต้นต้นโอ๊กเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นโอ๊กเนี่ย เหลือแต่กิ่งแต่ใบก็มีนิดนิดหน่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นต้นโอ๊กนะครับ ส่วนต้นหัวมุมที่เป็นง่ามนี่เป็นต้นทองกวาวนะครับ ต้นทองกวาวนะครับ ต้นทองกวาวต้นนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะเราขุดแล้วหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับทองกวาว ส่วนการตั้งเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าต้นทองกวาวทั้งสองต้นเนี่ยเราปลูกค้ำยันเอาไว้ชั่วคราวเฉยๆนะครับ พรุ่งนี้เราจะนำไม้มาแล้วก็ปรับแต่งใหม่นะครับ ให้ลำต้นเนี่ยเอียงหันหน้าลงทะเลสาบนะครับ รวมทั้งต้นนี้ด้วยนะครับ เราจะทำนอนๆไปเลยนะครับ ต้นทองกวาว ลำดับถัดมาก็จะเป็นต้นปีบทองนะครับ ปีบทอง ต้นนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ หลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับต้นปีบทองนะครับ ตัวนี้หน้าแปดนะครับปีบทอง ส่วนนั้นก็จะเป็นต้นประดู่ป่านะครับไซส์แบบเบิ่มๆหมดเลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเราจะลงต้นไม้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ต้นไม้ชุดแรกจะเป็นเหลืองปิยธรและตะเบนะครับ แล้วชุดต่อไปก็จะเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ไม้เศรษฐกิจจะมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นไม้ที่ขึ้นบัญชีรายชื่อที่เป็นไม้เศรษฐกิจของกรมป่าไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสักพยุงยางนาแคนามะค่าโมงประดู่ชิงชันอะไรทำนองนี้ครับ เราจะนำมาลงในไร่ของเราเนี่ยหลายร้อยหลายพันต้นเลยนะครับ จะลงให้แบบเต็มที่คับแน่นไปเลย เมื่อเราลงต้นไม้ล้อมจนเต็มพื้นที่แล้วเนี่ย เราก็จะตกแต่งสวนให้อย่างกับแปลงนี้นะครับ เราก็จะสร้างน้ำตกสร้างลำธารน้ำนะครับ เราจะขุดบ่อบาดาลแล้วก็ทำลำธารน้ำตกไหลลงสู่ตัวทะเลสาบให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะรักษาระดับน้ำนะครับ เพราะน้ำในทะเลสาบเมื่อเราขุดทะเลสาบเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องขุดบ่อบาดาลนะครับ ปรับพื้นที่ให้น้ำทะเลสาบอะมาแตะขอบด้านบนนี้เลยนะครับ แตะขอบด้านบนนี้เลยนะครับ ขอบยาด้านบนนี้เลยนะครับ แล้วเมื่อทำทุกอย่างเสร็จสิ้นลำดับสุดท้ายคือการปลูกหญ้านะครับ เราจะนำหญ้าเนี่ยมาปลูกให้เต็มพื้นที่เลยนะครับ เป็นร้อยไร่นะครับ พื้นที่ของเราก็จะยาวจนแนวถึงแนวภูเขาเลยนะครับ จะปลูกหญ้าทั้งหมด เราจะมองไปเห็นเป็นทุ่งหญ้าที่เขียวขจี แล้วก็จะมีพันไม้นานาพันธุ์นะครับที่ขึ้นอยู่มากมายเลย สลับซับซ้อนกันไปนะครับ พื้นที่ของเรานะครับเป็นพื้นที่โครงการที่ดินจัดสรรที่มีทะเลสาบขนาดใหญ่มากที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้อาจจะติดพายุฝนนิดหน่อย มีปัญหาด้านการทำงานเล็กน้อย แต่ผมเชื่อว่าผมสายอินชิตสามารถทำให้มันสำเร็จ แล้วก็มีความสวยงามได้ เพราะทุกวันนี้ผมก็ทำด้วยแนวคิดของผมเองนะครับนะครับ ประมาณนี้ ด้านหลังเป็นวิวภูเขาด้านหน้าเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่นะครับ เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่มากที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งตอนนี้ภาพที่ออกมาเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนครับ รออีกสักเดือนหนึ่งผมจะเนรมิตที่นี่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรที่มีความสวยงาม ติดอันดับต้นๆของ จังหวัดสุพรรณบุรี หรือจะติดอันดับต้นๆของภาคกลางเลยก็ว่าได้นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ